สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ ช่องเอกซัง Racing นะครับ พอดีวันนี้นะครับ ก็มีปัญหาที่เนื่องจากคลัตช์ที่ใส่อยู่นะครับ มันเก่าแล้วครับ มันคลัตช์มันลื่นครับ ก็เลยจะถอดมาดูครับว่ามันเกิดปัญหาตรงไหนบ้าง ถอดออกมาก็เจอปัญหาเกี่ยวกับว่า อ่ารังคลัตช์นะครับ มันมันเป็นรอยครับ มันเป็นรอย เป็นรอยสึกมากเลยครับ เกือบหมดทั้งรังคลัตช์ก็เลย ดี ไอ วาย ครับ โดยใช้ตะไบแต่งครับ ใช้ตะไบแต่งให้มันเรียบทุกทุกอันนะครับ เพื่อนๆครับ เพราะว่าใส่แล้วมันจะได้ลื่นครับ มันจะได้ไม่แข็งคลัตช์มันจะได้จากดีๆครับ อันนี้ก็ตะไบเก็บงานไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนทำเนียนๆครับ พอทำตรงนี้เสร็จผมก็ได้สั่งแผ่นคลัตช์ของช่างเอียงปากน้ำครับ กับสปริงคลัตช์ครับ วันนี้จะลองเอามาใส่แล้วจะลอง จะลองเอามาขับขี่ให้ดูครับว่าประสิทธิภาพในการขับขี่มันจะดีกว่าเดิมไหมครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับช่วงนี้พอถอดมาแล้วเราก็ใช้ตะไบแต่งไปเรื่อยๆนะครับ แต่งตามร่อง เช็คร่องครับ เช็คร่องรอยดีๆนะครับ ไอเนี้ยสำคัญมากเลยนะครับ ถ้าเราไม่ทำมันก็จะมีอาการคลัตช์ลื่นเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่ารถเรามันมันเก่าแล้วครับ ดี ไอ วาย ไปครับ ครับผมพอหลังจากเราทำการตะไบจนว่าไม่มีร่องรอยแล้วนะครับ ทีนี้ก็มาขั้นตอนต่อไปก็คือล้างเครื่องครับ ล้างให้สะอาดนะครับ เช็คความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ทำความสะอาดก็อาจจะมีเศษขี้เหล็กขี้อะไรไปติดตรงนั้นตรงนี้นะครับ อาจจะทำให้เครื่องยนต์เราเสียหายได้ครับ ตรงนี้ก็เน้นหน่อยนะครับ เช็คลูกปงลูกปืนนะครับ ว่าตัวไหนมันหลวมหรือเปล่า ถ้าหลวมแล้วก็ทำการเปลี่ยนเลยครับ ทำครั้งเดียวทำให้จบครับผมครับ หลังจากที่ได้ทำการทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วครับ ก็ขั้นตอนต่อไปก็มาประกอบกันเลยนะครับ ครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นสปริงคลัตช์นะครับ สปริงคลัตช์ตัวนี้ของเขาก็จะให้มาสี่ตัวนะครับ วันนี้ก็จะใส่ทั้งหมดสี่ตัวเลยนะครับ ถ้าเกิดมันแข็งไปผมก็จะใส่สองตัวครับ ลองมาดูกันครับ ต่อไปตัวนี้ก็เป็นแผ่นคลัตช์นะครับ แผ่นคลัตช์ก็จะมาเป็นแพ็คอย่างนี้เลยนะครับ ก็จะมาประกอบกัน ขั้นตอนมีอย่างไรก็กดติดตามนะครับ จะทำไปแบบช้าๆเลยครับผม สำหรับการใส่แผ่นคลัตช์นะครับ ผมแนะนำให้เอาแผ่นคลัตช์นะครับ ไปแช่น้ำมันก่อน น้ำมันเครื่องหรือหรือทาน้ำมันเครื่องเข้าไปก่อนนะครับ ทาให้ทั่วทั้งทั้งห้าแผ่นเลยนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าแผ่นคลัตช์มันยังไม่โดนน้ำมันเครื่องนะครับ เราเอาไปใส่เลยมันอาจจะทำให้คลัตช์ไหม้คลัตช์ติดได้ครับ เอาแช่ทิ้งไว้ก่อนทาทาให้ทั่วก่อนนะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ อย่าลืมตรงนี้ด้วยนะครับ ครับผมมาเริ่มประกอบกันเลยครับ เริ่มประกอบเราก็เริ่มจากใช้ ใส่สปริงตัวในแผ่นคลัตช์ตัวในครับสองแผ่นเป็นแผ่นเหล็กนะครับ ต่อไปเราก็สลับกันครับเป็นแผ่นไม้ครับ ตามด้วยแผ่นเหล็กครับ ถ้าเกิดแผ่นเหล็กของเพื่อนๆนะครับ มันลายหรือว่ามันไม่ค่อยสวยก็ใช้กระดาษทรายแต่งก็ได้นะครับ แต่ถ้ามันมันมันหนักเกินเราก็เปลี่ยนนะครับ แผ่นละไม่กี่ตังค์ ของมือหนึ่งพอมีครับ ในเพจก็พอมีขายอยู่ครับ ก็สลับกันไปครับ ใส่จนเต็มครับ ครับผม อันนี้ก็ใส่ใส่แผ่นไม้ไปครับ ต่อไปก็ ฝามันครับ พอใส่ตรงนี้เสร็จเราก็จะใส่เป็นสปริงนะครับ สปริงตัวนี้ผมใส่ไป สี่ตัวตามที่ช่างเขาบอกนะครับ ตัวนี้นะครับสปริงค่อนข้างจะแข็งนะครับ ตอนตอนใส่น็อตก็ ก็ก็ออกแรงกดหน่อยนะครับ บางที มันจะอาจทำให้น็อตหวานได้นะครับ ถ้ามีเครื่องไม้เครื่องมือครบ หรือเม็ดมีก็ ก็กดลงแรงๆครับ เพราะว่า กลัวครับ กลัวน็อตมันจะหวานนะครับ ตัวนี้ให้ให้ให้ระวังด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็ใช้เวลานานอยู่ครับที่จะกดลง เพราะว่า สปริงมันมันค่อนข้างแข็งมากครับ นี่ครับใส่ไม่ได้แล้วครับ ต้องหาตัวช่วยครับ